ไม่ทันเดินเลย อุ้ย
เอ้ย
เอา
ม่วงอันนี้ม่วง
เอาอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไข่บ้าเนี่ย ไก่ไม่เห็นเข้าใจเลย
สวัสดีครับ ผมคาวดี้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ไฟแรง ใจเย็นก๋วยเตี๋ยวพะโล้หมูสับไข่ ทุกคนก็คงสงสัยว่า ไอ้นี่มันมาทำอะไร คือผมเนี่ยจะเอาคนที่เล่นเกมไม่เป็นมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูครับ อ่า แล้วเราก็จะมาดูกันเนี่ยว่าคนที่เราพามาเล่นเกมเนี่ยจะรอดหรือว่าจะร่วง เพราะงั้นผมจะตั้งชื่อรายการนี้ว่า เกมแกงนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปพบกับแขกรับเชิญของเราคนแรกกันเลย ไป ก็ขอต้อนรับแขกรับเชิญคนแรกของเรานะครับ น้องพลอย อ่าแนะนำตัวเองหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะสำหรับการเล่นเกมครั้งแรกในวันนี้นะคะ แล้วก็เรามีชื่อวงการเกมนะคะเพิ่งตั้งใหม่เมื่อกี้ ชื่อว่าพลอยเมโล
เอ
นี่ฝากไปให้ด้วยนะคะ
อ่าโลนะครับผม อะไรชอบเล่นเกมไหม ปกติส่วนตัว
ไม่ไม่ค่อย
อ้าวอ้าว
ไม่
<laughs> อะไรชอบทำอะไร
ปกติก็จะดูแบบว่าซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ จะชอบซีรีส์ดูซีรีส์มากกว่า
อ๋อ โอเคแล้วรู้ไหมเนี่ยว่าวันนี้เราต้องมาเล่นเกมอะไรกัน
แน่นอนว่ารู้อยู่แล้วนะคะ มันท้าทายเราต้องเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เกมอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
และเกมที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือ Counter Strike นั่นเองนะครับผม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
Counter Strike สองเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวยิงปืนบุคคลที่หนึ่งหรือเราเรียกว่า เอฟ พี เอส Shooter นะครับ และเป็นเกมที่เกมเมอร์คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับกติกาการเล่นนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างสองทีมคือทีม Terrorist และทีม Counter Terrorist หรือเรียกง่ายๆว่าฝั่งโจรกับฝั่งตำรวจเนี่ยแหละครับ ซึ่งฝั่งโจรจะต้องกำจัดทีมตำรวจให้หมดหรือไม่ก็นำระเบิดไปวางในจุดที่กำหนดไว้ ซึ่งเมื่อวางได้สำเร็จก็จะมีเวลานับถอยหลัง และเมื่อเวลานับถอยหลังหมดระเบิดก็จะระเบิดก็ถือว่าฝ่ายโจรเป็นฝ่ายชนะ ส่วนหน้าที่ของฝั่งตำรวจก็คือกำจัดฝ่ายโจรและต้องป้องกันโจรไม่ให้มาวางระเบิด และทำการกู้ระเบิดก่อนที่มันจะระเบิดนะครับง่ายๆแค่นี้เอง อ่ะลืมบอกไปว่าในแต่ละตาเนี่ยมันจะมีเงินมาแจกให้เรานะครับเพื่อให้เราเอาไปซื้อปืนและอุปกรณ์ต่างๆในแต่ละรอบ ซึ่งเงินนั้นก็จะได้ทุกรอบครับจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนชนะในตาที่แล้วจำนวนคนที่เรายิงได้ในตานั้นๆและรวมถึงการวางระเบิดและกู้ระเบิดด้วยครับผม อ่ะเป็นไงงงไหมเนี่ย แล้วรู้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงเลือกเกมนี้มาให้น้องพลอยเล่น
ไม่รู้อะค่ะช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
ก็เพราะว่ามันง่ายสุดๆไปเลยนะครับเกมนี้ครับผม
Yeah, boy.
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเล่นเกมกันเลย อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กับในเคาน์เตอร์เรียบร้อยนะครับผมก็ จะให้น้องพลอยไปฝึกก่อน อ่าขั้นแรกให้ซื้อปืนก่อนกดตัว B ตัว B อ่าเลือกปืน อ่าแล้วก็ซื้อพวกระเบิดหน่อย เออ อ่ะทีนี้เดินเดินใช้ปุ่ม W A S D อืม เมาส์ก็เป็นหันมุมกล้อง อ่ะลองยิงดูลองยิง เออยิงยิงกดค้างได้กดค้างได้ เออนั่นแหละ
โอ้
เลขหนึ่งเป็นปืนน่ะเลขหนึ่งข้างบน
เลขหนึ่ง
เป็นปืนเลขสองเป็นปืนพก
ไหนอะ
เลขสองกดเลขสองเออเป็นปืนพกกดเบาๆกดเบาๆเลขสามเป็นมีดอ่าเลขสี่เป็นระเบิดอ่าลองกดสี่ที เออมันก็จะเปลี่ยนระเบิดโอเค ลองอ่าลองปาระเบิดดูก่อนระเบิดลูกแรก
เปลือง
คลิกซ้ายค้าง คลิกแล้วคลิกขวา
อ้าวตายเลยตายเลย เอ็นเกมไหนไหน อ่ะพร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วนะได้เวลาเล่นนะไป
ปีต้องซื้อก่อนใช่ปะ
ได้ ของตัวหมูเล่นเป็นปืน sniper กดคลิกขวา
ทำไมตายหมดเลย
อันนี้เราเป็นคนวางระเบิด
เราต้องไปวางที่ไหน
กด ซื้อของก่อนซื้อของก่อนไม่ต้องซื้ออ่ะเดินไปเลย
ไม่ได้
เดินเดินตามเพื่อนไปเดินตามเพื่อนไป
เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เอาแล้วเปลี่ยนปืนไม่ได้อ่ะ
เรายังไม่มีเงินไงเราต้องรอตาหลังๆก่อน
ไหนอ่ะเพื่อนไปไหนหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงรอเพื่อนไป เดินถอยหลังมาดิถอยหลังถอยหลังเออรอเพื่อนไปเพื่อนไปทางไหนเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเร็ว
ไหนอ่ะ
นี่เพื่อนเพื่อนยิงใครหรือเปล่า
เราต้องแบบว่า
ตามเพื่อนไปเออตามเพื่อนไปแล้วทางขวาทางขวาดิ
ไม่ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยรอด้วยน้องเอาไปไหนอ่ะ รอพี่ด้วยน้อง ไปไหนของมันเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยยังไงตำรวจ
What the ไม่ใช่ ยิงไงยิง
อ่ะ
ยิงยิง
ไม่ไปยิงอ่ะทำไมมันไม่ยิงอ่ะ
ยิงยิงยิงเออยิง เอาให้ตายเอาให้ตาย
ทำไมมันไม่ตายสักทีอ่ะ
เร็ว ถึกไง
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ไปไหนกันหมดแล้ว
เดินไปทางเนี้ยเดินไปทางเนี้ยเออเดินไปทางเนี้ยเดินไปเลย
เฮ้ย มีคนยิงมาเฮ้ยใครยิงวะ
ข้างหลังปะ
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยอุ้ย <laughs> วิญญาณใครอยู่ตรงนี้ กระโดดหนึ่งที เฮ้ยลาด้วยลาด้วย เฮ้ยมีคนเหรอ มีคนเปล่า
เออยิง
นี่เอ้ยเอ้าเขาตายเหรอ
ยิง
ทำไมเขาตายง่ายจังอะ
แม็กหมด โดนลูกซองยิงไง
จบแล้ว มาแล้วของจริงมันมาแล้วครับตอนนี้เราก็ของจริงแล้วนะทุกคน ไปเลยเฮ้ยใครมาวางระเบิดวะ อืมสับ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 นี้ เออไปลุยมัน
นะ
กระโดดทำไม
ไปวางระเบิดไปวางระเบิดไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลืมถอยหลังลืมถอยหลัง ลืมว่าถอยหลังตัวไหนหลัง
โทษทีลืมบอกว่าปุ่ม R มันเอาไว้เปลี่ยนกระสุน
เฮ้ยมีเสียงระเบิด เฮ้ยถอยหลังไหมอะถอยด้วย ถอยหลังไหมวะ
อย่าไปกลัวอยู่ข้างบน
อุ้ยนี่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 
วางระเบิดเนี่ยตรงจุดแดงกดเลขห้า
เลขห้าเหรอ
เออเดินเข้าไปใกล้ๆกองกากบาทกดคลิกค้างเออวางระเบิดวางระเบิด เออไปอย่าอย่าให้มันตำรวจมา
เอาแล้วเขาต้องไปไหนอะ
ใกล้ระเบิด ไปฆ่าตำรวจ วิ่งข้างล่างไง เออ
เฮ้ย เฮ้ยตายอีกแล้ว
หนีเร็วเดินหนีเดินหนี
ทำไง <laughs> ตายอีกแล้ว
ปาระเบิดเลย
ตายอีกแล้ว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 นี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อน
ปาระเบิดดิ ปาระเบิดดิ ใช้ระเบิดดิระเบิดไฟอ่ะ เออไม่ใช่นี่มันเบิดควัน เออไม่ใช่อีกอันนึงเออ ไหนเลย
เขาตายเลย ทำไมทำแบบนี้เนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย อันนี้มันง่ายไปปะ คาแดงสิบสี่คนเก่งไปปะ เปลี่ยนละเปลี่ยนด่านเล่นเร็ว ไม่ได้ท้าทาย
พร้อมไปเจอคนยัง ฮะ
พร้อมละมา
ตัวบีตัวบีซื้อปืน ไปเฮ้ย โดนยิงนะ
อุ้ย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 มีคนยิงอุ้ยตกอะตก
เราต้องยิงทุกคนเราต้องยิงทุกคนที่เจอ
แป๊บนึงขอตั้งหลักก่อน
ทุกคนที่เจอ
เจอตรงนี้แหละเหมาะแมะที่สุด
บูหน่อยดิ
เดี๋ยวดิ เอ้า <laughs> ยังไม่ทันเดินเลย อุ้ย ขอเดินหน่อย ขอเดิน ให้เดินหน่อยเหอะจริง มีใครมาแอบยิงกันไหมเนี่ย โดนแน่ เอ้าหนีทำไม ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยได้วะ
ถอยก่อนถอยก่อน เปลี่ยนปืนยังเนี่ย เอ้า ปืนมันเก่งกว่าหรือเปล่า ทำไมอ่ะ เอานะทุกคนเราต้องทำการตั้งหลักก่อนหุ้ยเราเจอคนแล้ว นั่นพักพวก ต้องช่วยพักพวก
มีพักพวกอะแน่ยิงมั่วหมด
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย ใครอ่ะทำไมอ่ะ มาเกิดในที่สุ่มเสี่ยงอีก เมื่อกี้โดนยิงต้องยิง
เออ
เปลี่ยนตัว อาร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายอีกแล้ว ทำไมตายง่ายขนาดเนี้ย
เอาไม่เหมือนคอมผู้หญิงเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนยิงเมื่อกี้มีคนยิง
ค้างเลยกดค้างกดค้าง ค้างกดค้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ลองกดค้างยิงนี่กดค้างยิงเร็วกดค้างยิง กดค้าง กดค้างดิ ค้างอ่ะกดค้างเลยเร็ว
ต้องแกล้งเขาดู
ไม่แกล้งเรากดค้าง ค้าง เออมันมีคนดูอย่างเงี้ย เป็นลูกก่อนเป็นลูก
เขาว่าเขายิงเฉยๆก็ได้นะแต่เขาก็หลอยจริง เขาว่าเขาไม่ ใครมาเนี่ย ไก่ยิง แล้วผมมีใครแอบยิงเขาหรือเปล่า เอามันก็ ใครยิงฉันยิงฉันทำไม ตรงนี้แหละเหมาะกับการยิง ได้จัดไป
ปรับมันดังทั้งสองทางเลย
คิดจะสู้พี่ข้างหลังเหรอไอ้น้อง เพราะว่ามันเป็นบอท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมช่อง ItsameCloudy และรายการเกมแกงด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้วันสุดท้ายบาย